สวัสดีครับทุกคน วันนี้นำความรู้ด้านประสาทวิทยาของ Dr.Andrew ฮิมเบอร์แมนมาฝากกันนะครับ อันดับแรกเรามารู้จักดรกันก่อนเลยครับ Dr.Andrew ฮิมเบอร์แมนท่านเป็นนักประสาทวิทยาและศาสตราจารย์ด้านประสาทวิทยาศาสตร์ ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมากจากการสอนและวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของสมอง การควบคุมพฤติกรรม และการพัฒนาสุขภาพทางจิตใจและร่างกาย Dr.Andrew ได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับการปรับตัวของสมองในสภาวะต่างๆ เช่น ความเครียด ความวิตกกังวล รวมไปถึงการนอนหลับด้วย ในคลิปนี้เราจะพูดถึงการนอนดีชีวิตยืนยาว และนี่ก็เป็นหนึ่งในหัวข้อสำคัญที่ Dr.Andrew โด่งดังมากในเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับ และผลกระทบของการนอนหลับต่อสมอง และประสิทธิภาพทางกายและจิตใจ คุณรู้ไหมครับว่าการนอนหลับไม่เพียงแค่เป็นช่วงเวลาที่ร่างกายได้พักผ่อนจริงๆ แต่มันก็ยังเป็นช่วงเวลาที่สมองของเราได้ทำการซ่อมแซมและประมวลผลข้อมูลต่างๆ ที่เราได้รับมาตลอดทั้งวันด้วย ไม่ว่าเราจะเล่นโซเชียลมีเดีย ทำงาน ชีวิตส่วนตัว หรืออะไรก็ตาม ในขณะที่เรานอนหลับนั้น สมองจะทำการกำจัดของเสีย และซ่อมแซมเซลล์สมองที่ได้รับความเสียหาย กระบวนการนี้เป็นสิ่งสำคัญต่อการป้องกันโรคที่เกี่ยวข้องกับสมองด้วย เช่น อัลไซเมอร์ และยังช่วยให้สมองทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในวันถัดไป การนอนหลับช่วยเสริมสร้างความจำให้กับคุณได้ อารมณ์ที่ดีให้กับคุณได้ และการเรียนรู้ที่ดีได้ คุณเคยเป็นไหมที่นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ ตื่นมามักจะมีอารมณ์หงุดหงิดอยู่เสมอ ในช่วงการนอนหลับที่ลึกขึ้น หรือว่า Deep Sleep สมองจะทำการจัดเก็บข้อมูลและประมวลผลข้อมูลที่คุณได้รับมาตลอดทั้งวัน ซึ่งก็จะส่งผลให้การเรียนรู้และการจดจำข้อมูลของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้การนอนหลับส่งผลต่ออารมณ์โดยตรง การควบคุมอารมณ์ การนอนหลับไม่พอทำให้คุณเกิดความเครียดได้ เกิดความวิตกกังวลได้ เกิดภาวะซึมเศร้าได้ง่ายขึ้น อีกทั้งการนอนหลับยังเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายได้กลับมาซ่อมแซมตัวเอง ซ่อมแซมกล้ามเนื้อ รวมไปถึงเนื้อเยื่ออื่นๆด้วย ที่เสียหายจากการทำกิจกรรมระหว่างวัน ซึ่งช่วยเสริมสร้างพละกำลังและความแข็งแรงของร่างกาย ถ้าเราแบ่งหมวดหมู่ของ Dr.Andrew ฮิลเบอร์แมนก็จะได้อยู่สี่หมวดหมู่นะครับ ในเรื่องของผลกระทบการนอนหลับต่อสมองและร่างกายของเรา ข้อหนึ่ง การซ่อมแซมสมอง สมองทำการกำจัดของเสียและซ่อมแซมเซลล์สมองที่มันเสียหายระหว่างการนอนหลับ ซึ่งช่วยป้องกันโรคที่เกี่ยวข้องกับสมอง ข้อสอง การเสริมสร้างความจำและการเรียนรู้ ถ้าเรามีการนอนหลับที่ลึกมากพอ สมองจะประมวลผลได้ดี ส่งผลให้การเรียนรู้ความจำดีมากขึ้น ข้อสาม การควบคุมอารมณ์ การนอนหลับไม่เพียงพอทำให้เราเกิดความเครียด ข้อสี่ การซ่อมแซมร่างกาย ร่างกายซ่อมแซมกล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อที่เสียหาย จากกิจกรรมที่เราทำในแต่ละวัน และเทคนิคสำคัญที่คุณจะสามารถนำไปปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับได้ เพื่อให้คุณมีชีวิตดีมีสุข อายุยืนยาวขึ้น ข้อหนึ่ง คุณจะต้องสร้างนิสัยการนอนหลับที่สม่ำเสมอ นอนและตื่นในเวลาเดียวกันกับทุกวัน เพื่อปรับสมดุลการทำงานของร่างกายและสมอง การสร้างโปรแกรมสมองคุณสามารถทำได้โดย ตั้งนาฬิกาปลุกในตอนเช้า หรือว่าตั้งเวลาว่าคุณจะนอนในเวลาไหน หรือใกล้เคียงเวลาไหน เพื่อให้ร่างกายมันจดจำได้ และร่างกายก็จะได้วางแผนในการรับมือในการซ่อมแซมตัวเอง ข้อสอง ควบคุมการได้รับแสงแดดในตอนเช้า Dr.Andrew ฮิวเบอร์แมน แนะนำให้คุณพยายามออกไปได้รับแสงแดดในช่วงเช้า หลังจากที่คุณตื่นนอนก่อน สิบโมงเช้า ซึ่งจะช่วยรีเซ็ตนาฬิกาชีวภาพของร่างกายได้ และช่วยให้คุณง่วงในเวลาที่เหมาะสมในตอนกลางคืนด้วย และข้อที่สาม การจัดแสงต่างๆในช่วงเย็น ในช่วงเวลาเย็นและก่อนนอน ควรจะลดการได้รับแสงโดยเฉพาะแสงจากหน้าจอ เช่น โทรทัศน์ หรือว่าโทรศัพท์ หรืออาจจะเป็นคอมพิวเตอร์ของคุณ แสงสีฟ้าจากหน้าจอ สามารถที่จะไปรบกวนการผลิตเมลาโทนิน ซึ่งก็เป็นฮอร์โมนที่ช่วยคุณในการนอนหลับ ข้อที่สี่ การใช้แว่นตาตัดแสงสีฟ้า ถ้าจำเป็นให้คุณใช้แว่นตานี้ในการตัดแสงไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือว่าตอนกลางคืน เพราะฉะนั้นแสงสีฟ้าเนี่ยมันคอยรบกวนเรา และรบกวนในการนอน เราอาจจะใช้แว่นนี้เข้ามาเป็นตัวช่วยก็ได้ ข้อที่ห้า มีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การออกกำลังกายเป็นวิธีการที่ดีที่สุดในการช่วยให้คุณนอนหลับได้ง่ายขึ้นและดีขึ้น แต่ควรหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนักจนเกินไปในช่วงเย็นหรือว่าก่อนนอน เพราะว่าจะทำให้ร่างกายมีพลังงานสูง และทำให้การนอนหลับมันยากขึ้น และที่สำคัญร่างกายของคุณมันตื่นตัวมากขึ้นด้วย ข้อที่หก การปรับอุณหภูมิห้อง การปรับอุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับการนอนอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส หรือว่า เจ็ดสิบสอง องศาฟาเรนไฮต์ การนอนในห้องที่เย็นจะช่วยให้เราเข้าสู่ภาวะนอนหลับลึกได้ง่ายขึ้น ข้อที่เจ็ด การใช้เทคนิคการหายใจเพื่อผ่อนคลาย การฝึกหายใจเข้าออกลึกๆ ช้าๆ และการหายใจแบบ สี่ เจ็ด แปด ก็คือหายใจเข้าทางจมูก สี่ วินาที กลั้นหายใจ เจ็ด วินาที และหายใจออกจากทางปาก แปด วินาที ซึ่งจะสามารถช่วยให้สมองผ่อนคลาย และพร้อมเข้าสู่การนอนหลับลึกได้ดีขึ้น ข้อแปด รับประทานอาหารที่เหมาะสมก่อนนอน อย่าทานหนักจนเกินไป ลดแป้ง ลดน้ำตาล ลดไขมัน การทานอาหารมื้อหนักหรือว่าอาหารที่มีคาเฟอีนก่อนนอน หรือว่าแอลกอฮอล์ อาจจะรบกวนการนอนหลับของคุณได้ คุณควรจะเลือกทานอาหารเบาๆ เช่น โยเกิร์ต หรือว่านมอุ่นๆ หรือว่าผัก ที่อาจจะช่วยกระตุ้นการหลั่งเมลาโทนินได้ ข้อ เก้า การสร้างพิธีกรรมก่อนนอนหรือว่า bedtime ritual การทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายเป็นประจำก่อนนอน เช่น อ่านหนังสือ อาบน้ำอุ่น นั่งสมาธิ สวดมนต์ จะช่วยส่งสัญญาณให้ร่างกายรู้ว่า ถึงเวลาก่อนเข้านอนแล้ว และเตรียมตัวที่จะเข้านอน จะช่วยให้การนอนหลับเป็นไปอย่างราบรื่นมากขึ้น หรือคุณอาจจะนั่งหลับตา ผ่อนคลาย ฟังเสียงเพลงกระตุ้นสมอง และทำให้คุณได้ผ่อนคลาย เลิกคิดถึงเรื่องต่างๆ ผ่อนคลายความเครียด ผ่อนคลายความกังวล แล้วค่อยเข้านอน เวลาที่คุณล้างพลังงานลบ ความคิดลบก่อนเข้านอน จะช่วยให้คุณนอนหลับลึกมากขึ้นครับ ส่วนเครื่องดื่มใกล้เวลานอนก็ไม่ควรจะเป็นแอลกอฮอล์หรือว่าคาเฟอีนหรือพวกชานะครับ แต่อาจจะเป็นน้ำเปล่าอุณหภูมิห้อง น้ำเปล่าอุณหภูมิห้องดีที่สุดครับ ก็คือน้ำไม่เย็นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณทานน้ำเปล่าอุณหภูมิห้อง จะช่วยปรับสมดุลร่างกายได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว หรือบางคนอาจจะมี positive affirmation ที่พูดก่อนนอน หรือว่าขอบคุณก่อนนอนก็ได้ อะไรก็ได้ครับที่เป็นคำพูดดีๆก่อนนอน อาจจะทำหลังจากที่คุณนั่งสมาธิหรือว่าเคลียร์พลังงานลบเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เองทำให้คุณนอนหลับลึก แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่อยากจะย้ำคือ ผ่อนคลายความเครียด ความกังวล ทำให้สมองโล่งๆก่อนนอน จะช่วยให้คุณนอนหลับลึกได้ดีเลยทีเดียว และที่สำคัญเมื่อคุณนอนหลับลึกได้ทุกวัน ร่างกายคุณจะมีพลังงานที่สูงมาก มีอารมณ์ที่ดีมาก รวมถึงร่างกายเนี่ยอุดมสมบูรณ์ ที่สำคัญทำให้คุณมีชีวิตยืนยาวด้วย หากคุณมองเห็นว่าเนื้อหาของ Dr.Andrew ฮิวเบอร์แมนวันนี้มีประโยชน์ พิมพ์ให้หน่อยครับว่ามีประโยชน์ อย่าลืมนำไปปรับใช้กันนะครับ และขอแจ้งประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสินค้าและบริการที่เราทำให้กับคุณครับ ก็คือ e-book Mindset to Win รวม หนึ่งร้อย เนื้อหาพัฒนาตัวเอง รวมทุกด้านในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเป้าหมาย อารมณ์ การเงิน จากโค้ชและกูรูด้านความสำเร็จระดับโลก เล่มนี้เพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ส่วนเล่มนี้นะครับ Unlock Money รวม หนึ่งร้อย เนื้อหาด้านการเงิน บริหารจัดการเงิน ปลดหนี้ ผังการเงิน ความเชื่อด้านการเงิน และวิธีเรื่องความมั่งคั่งของคนรวย และคนสำเร็จระดับโลก เช่น ที ฮาฟเอเคอร์ โรเบิร์ตคิโยซากิ และอีกมากมาย เล่มนี้เพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ส่วน อีบุ๊กเล่มนี้นะครับ เป็นสรุปแนวคิดสำคัญ จากหนังสือดัง ห้าสิบ เล่มทั่วโลก พร้อมกับตัวอย่างที่สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริง ย่นระยะเวลาการอ่านหนังสือคุณได้ใจความสำคัญเน้นๆ จำนวน ห้าสิบ เล่ม อีบุ๊กนี้เพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ ส่วน อีบุ๊กเล่มนี้เป็นกฎแรงดึงดูด The Law of Attraction สรุปวิธีคิด วิธีการใช้กฎแรงดึงดูด หลักคิดจากกูรูระดับโลก เช่น ลูอิส เฮย์ อับราฮัม ฮิกส์ และอีกมากมาย เข้าใจโลกของจิตวิญญาณมากขึ้น และใช้สร้างความมั่งคั่งกับตัวกันเอง เล่มนี้เพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ ส่วนเล่มนี้เป็นการสรุปวิธีคิด วิธีในการใช้ประสาทวิทยา และวิทยาศาสตร์สมอง ในการสร้างชีวิตที่มีความสุข ประสบความสำเร็จ มั่งคั่ง สุขภาพดี การโปรแกรมสมองเพื่อความสำเร็จ จากกูรูมากมาย เช่น ดรโจดิสเวนซา ดรแอนดรูฮิวเบอร์แมน เล่มนี้เพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ คุณสามารถแจ้งชื่ออีบุ๊กและแจ้งอีเมล และทัก ไลน์ แอด แอส ไอ โอ พี พี เอ อี เอส เอ็น ได้เลยครับ ราคาอีบุ๊กละ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ